นี่เพื่อนๆเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่เมย์นะคะ ได้ขัดหน้าแล้วก็พอกหน้าของเมย์เรียบร้อยนะคะ นี่เมย์ก็ล้างหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าของเมย์นะคะ ก็ดูกระจ่างขาวใสเปล่งปลั่งขึ้นเลยนะคะ เป็นขาวใสแบบธรรมชาติเลยนะคะ แล้วก็นี่แขนนะคะ ข้างที่เมย์ ขัดไปเมื่อกี้นะคะ เรามาเทียบกันได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ มันจะมีความ เปล่งปลั่งสดใสแบบธรรมชาติขาวใสแบบธรรมชาตินั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับเมย์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเมย์ก็จะมาแนะนำเคล็ดลับความสวยความงามค่ะ ใครอยากมีผิวพรรณที่สดใสเปล่งปลั่งนะคะ ดูกระจ่างขาวใสเป็นธรรมชาติบ้างคะ ไม่อยากให้ผิวหน้าของเราหมองคล้ำนะคะ ผิวกายของเราหมองคล้ำนะคะ วันนี้นะคะเมย์ก็จะมาแชร์สูตรในการขัดหน้าแล้วก็ขัดตัวให้เพื่อนๆดูค่ะ เป็นสูตรธรรมชาติเลยนะคะ ใครๆก็สามารถหาได้ในครัวเรือนนะคะ และที่สำคัญนะคะ ปลอดภัยนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าสูตรนี้มีอะไรบ้างค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
สูตรที่เราจะใช้ในการทำครีมขัดหน้าขัดตัวในวันนี้นะคะ ก็จะมีมะขามเปียก นมสด ผงขมิ้น น้ำผึ้ง แล้วก็เกลือค่ะ ส่วนผสมนะคะก็จะช่วยบำรุงผิวของเรานะคะ แล้วก็ช่วยผลัดเซลล์ผิวใหม่นะคะ ทำให้ผิวของเราดูขาวใสเปล่งปลั่งนั่นเองค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเอานมไปอุ่น แล้วนำมาแช่มะขามเปียกนะคะ แช่ไว้สัก 3 นาทีนะคะ จากนั้นเราก็จะขยำให้มะขามเปียกแล้วก็นมนะคะ เข้ากันนะคะ ขยำจนเป็นเนื้อครีมเลยนะคะ ก็จะได้ครีมมี่ครีมมี่แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะเอาไปกรองในกระชอนค่ะ เพื่อเอาเศษมะขามออกมานะคะ เนื้อครีมของเราจะได้ไม่มีเศษมะขาม เวลาเราขัดหน้าขัดตัวเนี่ย ก็จะได้ไม่มีเศษมะขามเนี่ยไปบาดผิวของเรานะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ผงขมิ้น 1 ช้อนชา ใส่น้ำผึ้ง 3 ช้อนโต๊ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มขัดหน้าขัดตัวกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูครีมกันก่อนนะคะ ครีมนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ที่เราเอาใช้ขัดหน้าแล้วก็ขัดตัวนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เราจะใช้ 2 นิ้วของเรานะคะ ในการขัดหน้าวนไปนะคะ แล้วก็เว้นบริเวณรอบดวงตาแล้วก็ริมฝีปากไว้นะคะ เราจะนวดประมาณ 5 นาทีนะคะ แล้วก็เอาพอกทิ้งไว้นะคะ ประมาณ 10-15 นาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือกันเลยค่ะ แล้วก็เอาใช้นิ้วของเราเนี่ยนะคะ แตะไปค่ะเพื่อนๆ ทาไปนะคะ แบบนี้นะคะ นี่นะคะ สูตรนี้นะคะดีจริงๆนะคะ จะเป็นสูตรขาวใสแบบธรรมชาติเลยนะคะ ทุกคนหาได้ในครัวเรือนของตัวเองเลยนะคะ แบบนี้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ถ้ามีส่วนผสมของผลไม้ที่มี AHA นะคะ เป็นกรดผลไม้แบบนี้นะคะ เราไม่ควรทิ้งไว้นานเกิน 20 นาทีนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ 2 นิ้วนะคะ 2 นิ้ว กลางกับนิ้วนางนะคะ วนไปแบบนี้นะคะ ไม่ต้องขัดแรงมากนะคะเพื่อนๆ เว้นบริเวณรอบดวงตาแล้วก็ ริมฝีปากไว้แบบนี้นะคะ นวดไปเลยค่ะแบบนี้ นวดสัก 5 นาทีนะคะ
เราจะมาดูคุณสมบัติของวัตถุดิบแต่ละตัวกันนะคะ มะขามเปียกเป็นสุดยอดผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง มีกรด AHA ช่วยผลัดเซลล์ผิว ทำให้รอยดำ รอยหมองคล้ำต่างๆจางลง ผิวพรรณสดใส เปล่งปลั่ง นุ่มนวล แล้วก็กระชับขึ้นนะคะ นมสดช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว ทำให้ผิวนุ่มนวล ผงขมิ้น อุดมไปด้วยวิตามิน A B C E มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอวัย แล้วก็ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอย น้ำผึ้งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระธรรมชาติ ช่วยฟื้นฟูและช่วยเก็บความชุ่มชื้นของผิวให้อ่อนนุ่ม ยืดหยุ่น ช่วยสมานผิวจากแสงแดด UV ไม่ระคายเคืองผิวด้วย
เดี๋ยวช่วงที่เรารอนะคะ เราก็จะขัดผิวไปด้วยนะคะ เมย์ก็จะเอาที่เหลือเนี่ยนะคะ แล้วเราก็จะใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ ใส่เกลือลงไปเพื่อจะขัดผิวนะคะ ขจัดเซลล์ผิวออกนั่นเองค่ะ นี่นะคะ ใส่ไปเยอะได้เลยนะคะ นี่นะคะ วันนี้นะคะ เมย์ไม่ได้ไปอาบน้ำให้ดูนะคะ ก็เลยไม่ได้ขัดตัวนะคะ เมย์จะขัดแขนให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่นะคะ ก็ผสมไปค่ะ นี่นะคะ จากนั้นเราก็จะเอามา ขัดตรงแขนนะคะ ให้ดูก่อนนะคะ แขนก่อนขัดเนาะสองข้าง สองข้างเป็นแบบนี้นะคะนี่นะคะ เห็นไหมเอ่ยแบบนี้นะคะ แล้วก็จะขัดขัดค่ะ ขัดขัดเลยนะคะ นี่ เทียบให้ดูกับตรงบน แขนข้างบนก็ได้นะคะ นี่นะคะ เราก็จะเม็ดเกลือนะคะ ก็จะช่วยได้นะคะเพื่อนๆคลิปนี้นี่น่ากลัวหน่อยนะ หน้านี่เป็นสีนี่เลยนะคะ ก็จะขัดขัดไปค่ะ เนี่ยนะคะเพื่อนๆสามารถทำนะคะครั้งสองครั้งนะคะ ต่ออาทิตย์นะคะ ใครมีเวลาก็ทำนะคะ ใครไม่มีเวลาก็อาทิตย์ละครั้งก็ได้นะคะ นี่นะคะมาตรง ผิวลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ มะขามนะคะเขาก็จะทำให้ผิวของเรานะคะ เนียนใสขาวใสแบบธรรมชาตินะคะ ผิวพรรณเปล่งปลั่งนั่นเองค่ะ ถ้าตอนที่เพื่อนๆอาบน้ำนะคะ เพื่อนๆขัดตัว ไปได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ จะทิ้งไว้ก็ได้ไม่ทิ้งไว้ก็ได้นะคะ เพราะว่าตัวของเราทั้งตัวนะคะ ขัดแขนกว่าจะขัดขาอีกนะคะ ก็พอดีเลยนะคะ ก็เหมือนกับการพอกตัวไปในตัวเลยนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆยังไม่ล้างออกเลยนะคะ เห็นความใสมาเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ผิวดูใส กว่าข้างที่ไม่ได้ทำเลยนะคะนี่นะคะ มันจะใส มันจะไม่ได้ขาวแบบขาวลอยๆนะคะ เพื่อนๆมันจะเป็นขาวใสๆนะคะ ขาวแบบธรรมชาตินะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวพักไว้ก่อนเดี๋ยวเมย์ล้างออกนะคะ นี่เพื่อนๆเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่เมย์นะคะ ได้ขัดหน้าแล้วก็พอกหน้าของเมย์เรียบร้อยนะคะ นี่เมย์ก็ล้างหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าของเมย์นะคะ ก็ดูกระจ่างขาวใสเปล่งปลั่งขึ้นเลยนะคะ เป็นขาวใสแบบธรรมชาติเลยนะคะ แล้วก็นี่แขนนะคะ ข้างที่เมย์ ขัดไปเมื่อกี้นะคะ เรามาเทียบกันได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ มันจะมีความ เปล่งปลั่งสดใสแบบธรรมชาติขาวใสแบบธรรมชาตินั่นเองค่ะ แล้วก็หลังจากที่เรานะคะ ขัดแล้วก็พอกหน้าของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆเพื่อนๆนะคะ ควรจะหลีกเลี่ยงแสงแดดนะคะ เพราะว่าผิวเราเพิ่งผลัดเซลล์ผิวเก่าไปค่ะ ผิวของเรานะคะ จะไวต่อแสงแดดมากค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครนะคะเลี่ยงไม่ได้นะคะ ต้องออกไปข้างนอกไปเจอแสงแดดนะคะ เพื่อนๆ ควรจะใช้ครีมกันแดดที่มีค่า SPF สูงๆ PA บวกบวกหลายบวกเลยนะคะ แล้วก็ป้องกันรังสี UVA รังสี UVB ด้วยค่ะ แล้วก็เวลาเพื่อนๆจะขัดนะคะ ขัดหน้านะคะ ควรจะขัดประมาณอาทิตย์ละครั้งสองครั้งนะคะ ไม่ควรทำบ่อยนะคะ เพราะว่ามันจะขัดเซลล์ผิวที่ ปกป้องผิวของเราออกไปนั่นเองค่ะ เพื่อนๆ ไม่ควรทำบ่อยนะคะ แล้วก็ ถ้าเราใช้ผลไม้ที่มีกรด AHA เนี่ยนะคะ เราควรจะ พอกไว้ไม่เกิน 20 นาทีนั่นเองค่ะ ไม่งั้นมันก็จะทำลายผิวเรานะคะทำให้ผิวของเราบอบบางมากขึ้นนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สูตรครีมขัดหน้าขัดตัวมะขามสูตรนี้นะคะ เพื่อนๆเป็นสูตรที่เป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวแบบธรรมชาติขาวเปล่งปลั่งผิวพรรณสดใสนะคะ เมย์ก็หวังว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ จะชอบ ครีมสูตรมะขามของเมย์นะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ คลิปนี้เมย์ต้องไปก่อนแล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เมย์มาแชร์เคล็ดลับความสวยความงามให้เพื่อนๆอีกค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เมย์ต้องไปก่อนแล้วนะคะ เมย์รักแล้วก็คิดถึงทุกคนค่ะ บ๊ายบาย